สวัสดีครับผมบ๊อบซ่าครับ
สวัสดีครับผมอาหน่อยครับ
ไม่ใช่มึงอาจจะด้า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
อ๋อสวัสดีครับผมจะได้ครับ
กูเนี่ยอาน้อยสวัสดีครับ
อ๋อ อ่า
อ่า
ยังไงก็วันนี้ฮะก็ต้องขอต้อนรับกับพิธีกรใหม่ด้วยฮะ
ครับ
ครับ
เพิ่งศึกมาครับ
ครับ
ฮะ
ฝากไว้หน่อยฮะ
สื่อกับต้นโพมาเลยนะครับคุณนี้
ศึกกับต้นโพ
สื่อกับต้นโพ
ยังไม่สึกพอดีบอกเจ้าว่าแล้วบอกเดี๋ยวไปทำธุระแป๊บนึง
ลาลา
อ๋อไลน์ไปบอกพอเจ้าว่าขึ้นลิสต์ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ลา กูอ่านแล้วเรียบร้อย
อ่ากูสึกได้เลย
ฮะแล้วยังไงตกลงศึกกับท่านเองหรือว่าศึกกับต้นโพ
อ่า
สึกกับต้นโพสึกกับต้นโพทุย
อ๋อ
ติดโน้ตไว้
เดี๋ยวก็ไปบ้าหรอก
โน้ตไว้
ผมรีบ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยอะไรมันวางลกอยู่เต็มไปหมดเลยวันนี้
อ๋ออันนี้ฮะเป็นสุดยอดนิตยสารครับต้องบอกอย่างนี้
ของสุดยอดทีม
ของสุดยอดทีมครับอะไรครับเนี่ย ทุยอะไรเนี่ยนี่ตรงทีมนี้
นี่อันนี้เอ้ยไม่ได้ดิ
นี่
นี่นี่นี่เขาต้องโชว์เขาต้องโชว์
อันนี้มันถูกแล้ว
อ๋อเหรอคนนี้คือใครครับ
แมนยูอยู่นี่
เนมันยาวิดิช
นี่มันยาวิดิช
เนมันยาวิดิตอันนี้เป็นลงปกของนิตยสารอะไรครับ
อ่า อินไซด์ยูไนเต็ด
Inside United
นี่ของลิเวอร์พูลก็มีนี่ใครอ่ะ
ฟิลิปเป้คูตินโญ่ฮะ
โอ้ดูหน้าไม่ค่อยมีราศี
อาคุณโย่เหรอ
แล้วก็จริงๆก็ใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้วอาจจะดูไม่ค่อยขึ้นปกก็เลยเอาธงบราซิลมาห่มไว้แต่ถ้าดีกว่านี้นะห่มมาอย่างนี้เลย
นะเนี่ย อ่า อ่า ปิดหน้าซะ
เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราซื้อพวกเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลอะไรมาให้หมดเลย
เฮ้ยคุณอย่าลืมซื้อโบค่าจูเนียร์ผมด้วยนะ
ส เปอร์ ได้
มึงใครจะอ่านวะ
เฮ้ยมันมีดิ
แล้วแก้วครับแก้วนี้จะแถมไปกับหนังสือเลยไหมครับ
ไม่รู้อันนี้แก้วนี่แถมไงครับ
สมัครสมาชิกครับ
มาสมาชิก
อ๋อสมัครสมาชิก
เฮ้ย เดี๋ยวนี้รายการเรามีเสียง off scene ด้วย
เป็นไง
switching สด
มาคุมเองกลัวแล้วแกะอ่าน
อ่า
ไม่แล้วก็กลัวแบบมันได้สิทธิประโยชน์ไม่ครบ
อ่า
ไม่ครบฮะ
นะ
โอเค
เอาฮะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าฮะ
ครับผม
โอเค
วันที่2ที่ผ่านมาได้ไป เลือกตั้งเขาไหมเอาตรง
ถ้าผมบอกว่าผมไม่เลือกตั้งเนี่ยผมจะเป็นคนไม่รักชาติหรือเปล่า
ๆก็
หรือผมจะโดนด่าแบบน้องเมย์หรือเปล่า
ฮะ
อ๋อน้องเมย์ใช่ไหม
โอ้ยนี่คุณกำลังจะเกริ่นเข้าเรื่องน้องเมย์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่น้องเมย์เนี่ยแนวโน้มเนี่ยในอนาคตเนี่ยมี
อ่า
น่าจะต้อง
สิทธิ์ที่จะลงการเมืองนะอะไรเงี้ยตามรอย
อ๋อตามรอยพวกพี่ๆพาราดอน
ใช่
วิวเยาวภาอะไรเงี้ยใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วก็มีสิทธิ์อยู่แล้วไงเขาก็เลยจำเป็น
อ๋อฮะ
อ๋อ
ที่ต้องไปรักษาสิทธิ์ตัวเองไว้หรือเปล่า
จริงๆผมว่ามันก็เป็นหน้าที่พลเมืองแหละไปเลือก
ใช่
ก็แล้วแต่อ่ะ
ก็แล้วแต่มุมมอง
ก็ปรากฏว่าเขาถูกด่า
ถูกด่าว่า
บอไม่รักชาติไม่อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าบางที
จ้ะ
ไม่จริงว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของใครของมันนะ
นี่
ครับ
จริงๆต้องบอกตรงว่าอย่างของผมเองผมก็บอกผมก็กล้าพูดเลยผมก็ไม่ไป
อ่า
เพราะว่า ตามหลักจริงคือเขาบอกว่าเลือกคนดีเข้าสภา
แต่มันไม่มีคนดีเลือก
กูไม่เห็นมีคนดีสักคนเลย กูเลยไม่ไป
อะไรงั้น
ไม่ไป
ก็เป็นสิทธิ์ของผมแต่ถามว่าที่บ้านผมก็มีคนไปนะแต่ผมก็ไม่ห้ามนะเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาอะใช่ไหม
ก็แล้วแต่
ใช่
อย่างผมไปเนี่ยผมก็เลือกเบอร์อะไรวะเบอร์สุดท้ายเลยเพิ่มมาอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์เดวิดมอยพรรคแมนยู
ใช่เป็นสิทธิ์ของเขา ทีมเอ็ม
พรรคแมนยู
อะไรเงี้ย ฮะ
คือกูมีสิทธิ์เลือกแล้วกูขอเลือกหน่อย
ฮะ
ใช่ ก็เลยเลือกเอง
เลือกเอง
โหมันมีเยอะนะ
มันมี
มันมีเขียนชื่อเพิ่มพิเศษด้วย
เฮ้ยอันนี้ผมพูดเล่นนะเพราะว่าเขามีกฎหมายออกมานะ
ฮะ
ว่า
คนที่ถ่ายรูปบัตรเลือกตั้งที่เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ติดคุก1 ปีนะ
ครับ
ฮะ
ผมพูดเล่นนะผมพูดเล่นไม่ใช่ของผมออกตัวก่อนเลย
แต่คือมันมีไง ฮะมาถึงผลฟุตบอลสัปดาห์ที่ผ่านมาฮะมีอะไรจะพูดไหมครับคุณบอลนะ
ครับ ผมในฐานะแฟนแมนเชสเตอร์ไม่มีอะไรจะพูดครับสำหรับสัปดาห์นี้เพราะว่าทีมไม่ได้ลงแข่งเล่นอย่างนี้ก็เหมือนไม่ได้เล่นมันต้องนับแม่งหรอก แม่ง
เป็นฉากเลยครับ
เป็นฉากอันนี้
เดี๋ยว
ลิเวอร์พูลยังคุยไม่ได้เพราะลิเวอร์พูลก็เสมอเหมือนกันโอ้โห
เอางั้นเอาแม่งออกสองเล่ม
โคโลตูเล่ assist อย่างสวย
แอสซิสต์อย่างสวยเลย
ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว ตัวแรก
โอ้โหส่งขนาดนั้น
assist ได้สวยมาก
อ่ะฮะ
คือผมชอบจังหวะที่กล้องซูมมาที่หน้าเขานะคือมันได้ลม เหมือนในเนี่ยสมมติเราไปเดินห้างตอนเด็กๆอะ
ครับ
แล้วเข้าไปดูร้านของเล่นอะแล้วออกมาไปเจอพ่อกับแม่ เฮ้ยพ่อกับแม่กูไปไหนเนี่ย เฮ้ยไม่เจอใครเลยนะ
นี่ก็เป็นลูกนั้นที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจากที่จะชนะ
ฮะ
ครับ
เสมอซะ
เฮ้ยทำไมคุณเปลี่ยนเรื่องเร็วจังแมนยูไม่ต้องพูดเลยเหรอ
ไม่ต้องคุยเลย
สักนิดนึง
อย่าไปคุยมันเลย
ไม่มีเลย
เอาสั้นๆเลยสักหน่อยนึงคิดยังไงกับสโต๊ก
ก็จริงๆสโต๊กเนี่ยเล่นในบ้านโอเคนะเพราะว่าเชลซีก็แพ้มาแล้ว
อ่า
นี่กำลังจะพูดว่าแพ้อย่างนี้ไม่มีความผิดว่างั้น
คุณ ก็เรียกว่า เขาเรียกว่ากำลังไก่เกลี่ยอยู่
หาพวก คือเชลซีเนี่ยก็คือแพ้มาแล้ว
ครับ
ฮะ
ก็โอเคถือว่าสโต๊กเล่นในบ้านดีฮะ
โอ้ยแต่วันนั้นรู้สึกชาลีอดัมนี่ก็เป็นเด็กเก่าผมไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยจะพูดทำไม
สองลูกเลยสองลูกเลยคนเดียว
โอ้ชื่อมันติดหูเลยอ่ะ
ครับ
นะพอจบสกอร์มาปุ๊บไปกดแล้วสกอร์ดูเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ก็คือว่ามันไล่มาตั้งแต่วันเสาร์
ฮะ
แมนยูแพ้ไป
ครับ
ครับ
วันอาทิตย์ปุ๊บลิเวอร์พูลรอเสียบแล้ว
ลิเวอร์พูลเสมอ
ฮะ
รอถล่ม
ครับ
ไม่เต็มปาก
ไม่และที่เด็ดกว่านั้นก็คือวันจันทร์ครับ
อ่า
Monday Night ครับ
Monday Night แม่
big match ต้องบอกว่าเรียกว่า big match เลย
เป็น เรียกว่าเป็นศึกโจเซ่แตกทัพเรือ
ฮะ
ทำไมครับ
เอาก็คือแบบเชลซีบุกไปชนะแมนซิตี้ที่บ้านไง
อ่า ครับ
ต้องบอกว่า
คือแมนซิตี้เนี่ย
จริงแมนซิตี้เนี่ยก่อนลงแข่งเนี่ยทุกคนเลย
ครับ
เซียนหรือไม่เซียนก็ตามเนี่ยเขาจะฟันเลยว่ายังไงก็เสร็จแมนซีแน่นอน
ผมเห็นไม่เซียนก็ฟันนะ
อ๋อ
ฮะ
ฟันนะ
ฟันอะไรวะ
เหมือนตลอด เนี่ยแล้วมึงก็มาทะเลาะกับเมียว่าแบบ
ฮะ
เฮ้ยพี่
เนี่ย
เดี๋ยวคุยกันดิ
โอเคฮะเอาฮะคู่นี้เป็นไงต่อครับ
ก็เขาทัศนะเขาออกมาหมดเลยว่ายังไงเช
ก็
แมนซิตี้
ลซีไม่รอดแน่นอน
ครับ
โอเค
เพราะแมนซิตี้เขาแข่งทั่วแผ่นจริง
คือ ชนะในบ้านมา11นัดรวด
11 นัด
ๆฮะ
ยิง
รวด
ในบ้านนี่เป็น100ลูก
อ่า
ผมว่าถ้าเกิดเขาทำให้กองหน้าเขายิงได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนแมนซิตี้อะ
ฮะ
เชลซีเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุด
ใช่ต้องพูดจริงๆว่าผมก็ยังเชื่อนะว่ากองหลังเชลซีเนี่ยดูดีกว่ากองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย
โอ้นั้นดีกว่าเยอะครับ
โอ้ยเยอะอย่าเอามาเทียบกันไม่ได้เลย
เอออย่าไปเทียบกัน
อ้าวนี่ฮะโดยเฉพาะคนนี้
เปลี่ยนบอกเออคือ
ยังมีชีวิตอยู่ป่ะครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่
อยู่ป่ะยังเล่นอยู่ใช่ไหมเบอร์
ยัง
ไอ้นะ
อะไรนะวีดิตอะลืมนะ
อยู่ 15
ฮะเป็นช่วง
เฮ้ยมันเปลี่ยนเบอร์ยังวะถูกแล้วแหละ15
ครับเป็นช่วง ฮะน่ายัง
มึงยังไม่มั่นใจเลย
เออ
หายไปนาน
เจ้างู
ฮะเจ็บเจ็บออดออดแอด
โอ้โห อะนะฮะเขาว่าวันนั้นอะรูปเกมมันยังกับเชลซีเป็นเจ้าบ้านเลยนะ
เชลซีเล่นดีกว่า
ฮะ
พอเช้ามาครับผมเข้าไปเช็คในโซเชียลฮะ
ครับ
เขาบอกว่าโอ้โหเชลซีเนี่ย
เขาไปเช็คในเว็บอะไรครับผลบอลเนี่ยตื่นเช้ามา
อ้อเน็ตเอ็มไทยครับ
โอ้โหต้องงี้เลย
sport.mthai.com ครับฮะ
เก็บค่าโฆษณาเลยนะโฆษณาเยอะ
เฮ้ยเผื่อมันมี ad เข้ามาอีกไงเจ้านี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์เราเลยนะ
ของมึงก็เอาของเข้ามาฟรี
เฮ้ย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 
แก้วที่มึงก็ไปกินกาแฟกูเห็นอยู่นะเมื่อกี้
อันเนี้ยเครือเดียว
อ่าฮะ
แล้วมึงจะไปเก็บตังค์เขาอีก
เดี๋ยวคุณว่านี้ไม่ได้นะเล่มเนี้ยเครือเดียวกับรัชนะ
ฮะ อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมนะ
เออ
แล้วไม่เห็นมีรัชมาเลยสักเล่ม
เล่มหน้ารัชไม่เอามาวาง
ฮะ
เอาพิตตี้มานั่ง
มึงถามเขาด้วย
นมเนี่ยดูไม่ได้เลยเขาไม่ให้ดู
ทำไมอ่ะ เนี่ยแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็มาห้ามให้กูตัดใส่อ่ะ
เออ
เออเฮ้ยมันเดี๋ยวผมบอกมันเป็นตลก
อ๋อ
เป็นมุก
เป็นมุก
ไม่ได้ ตกลงเข้าไปเช็คผลบอลที่เว็บไหนอะ
เว็บ sport.mthai.com ครับ
มาอย่างนี้
มึงจะไหลไปไหนครับวิ่งตรงไหนครับมึงทำเองนะ
ด้านหลัง
<laughs> แม่ลำบากกูเหลือเกิน
ครับครับ
เว็บนี้มีอะไรดีครับ
ครับ
โอ้มีพิกโพสครับ
พิกโพส
พิกอ้าวแล้ว
เฮ้ย
คนละ
ฮะ
ไม่เกี่ยวกับบอลเลยแล้วหน่อยเนี่ย
ยุ่ง
โอ้ยหัวคิดแต่เรื่อง
อะไรเรื่อย
ไปเปลี่ยนเรื่อง
อะไรเนี่ย
ก็มีเรื่องบอลนอกบอลไทยกีฬาทั่วไปมีหมดอ่ะ
ตลอดเลย
อ่า
ยกเว้น
ยกเว้นอะไร
ยกเว้นอะไรที่มันไม่ดีไง
อ๋อไม่แต่เรื่องดีๆ
เรื่องดีๆนั้น
อ่ะกูจะเข้าเรื่องได้ไหมเนี่ยกูวนไม่รู้ละ
อ่ะ
เชลซีเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นน่ะหลังจากที่ชนะมาเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าแข็งแกร่งเหมือนคุณชัชชาติเลยนะเชลซีเนี่ย
ใช่ครับ
เขาเป็นใครเขาดังมาจากไหน
เขาเป็นนี่ไงเขาเป็น
เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
คมนาคม
คมนาคมคือต้องบอกจริงว่า
ที่แข็งแกร่งที่สุดใน
ปฐพีอะไรเงี้ย
ปัตตภี
ต้องไม่ต้องบอกว่าคือเขาทำงานผลงานเขาค่อนข้างจะ ดูดีแล้วก็โดดเด่นกว่าใน
คนอื่นๆ
คนอื่นในคณะรัฐมนตรีทั่วไป
แต่ก็ยังถูกกล่าวหาว่าอ่อนหัด
ก็ยังถูกกล่าวหาอยู่
มีความตั้งใจแต่ก็อ่อนหัด
ฮะ เฮ้ยที่เขาบอกนะว่าเป็นรัฐมนตรีที่ล่ำที่สุดเลยนะเขาบอกนะ
เขา เหมือนเขาชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ย
ครับ
คุณคิดว่าคุณชัชชาติเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะ
ฮะ
คุณรู้ไหมว่ามีคนที่แข็งแกร่งกว่าครับ
คุณปูมาขนาดนี้ก็ต้องมีคนเดียวละครับ
ครับผมว่าคนนั้นไม่เป็นใครไม่ได้
ฮะ
นอกจากนายกสมาคมฟุตบอลของเรานะ
ว่าที่นายกครับยังไม่ได้เป็น
อ๋อ
ฮะ
คุณนี่ทวงสิทธิ์กลับมาเลยนะ
เฮ้ยคุณใช้คำว่าว่าที่แต่ตอนนี้เขาวางแผนไว้โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นสมมุติว่าถ้าเป็นเก้าอี้เนี่ยคือนั่งไปแบบว่าอย่างนี้ล่ะ
เคลียร์แผนแล้วนะ ฮะ อ๋อประมาณครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่ง
อ๋อครึ่งตูด
หนึ่งโตด
ยังไม่เต็มที่
ยังไม่เต็มแต่
โอ้
คือจ่อละ
แต่ตอนนี้ฮะมีคนหนึ่งที่แข็งแกร่ง ขึ้นมาอีกคนนึงละ
ฮะ
ฮะ
คือเจ้าอุ้ม
อ่า
เจ้าอุ้มธีราทรครับ
อืม
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณเจด้าฮะ
เรียกว่าเขา ออกมาทวงเงินเนี่ยพูดกันตรงๆเลยคือทวงเงิน
เดี๋ยวเฮ้ยเขายืมเงินอะไรกันตอนไหน
ทวงเงินทวงเงินค่าอะไรทวงค่าอะไร
ทวงเงินค่าอัดฉีดฮะครูอุ้มเนี่ยธีราทรเนี่ยก็ออกมาทวงเงินค่าอัดฉีด
ฮะ
ครับ
ที่ซีเกมเนี่ยเขาบอกว่าจะได้คนละล้านหนึ่ง
เขาประกาศไว้ใช่ไหม
เขาบอกไว้ว่า ถ้าได้ ผมอัดฉีดให้เลยเป็นโบนัสไปนะ
ฮะ ฮะ
อ๋อ
เพื่อสร้างชื่อเสียงทวงความยิ่งใหญ่ให้กับประเทศ
อ่า
และทำให้ผมเนี่ยโดนด่าน้อยลง
คุณฟังผิดหรือเปล่าเขาบอกว่าคุณเอาไปเลย
เออ ล้านเดียว
ล้านหนึ่งทั้งทีม
เอาไปแบ่งกันหรือเปล่า
เออ
ไม่จริงๆเขาจะจ่ายให้แหละแต่เขาได้ประมาณ200,000 ล้านหนึ่งกับ200,000มันต่างกันเยอะนะ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ล้านหนึ่งจากคนละล้าน
อ่ะ
ไม่
เหลือประมาณ 300,000คือประมาณว่า
จะ พูดยังไงก็ไม่เหมือนกัน ล้านก็ดูปากล้านกะ 200,000มันไม่ได้ไม่เหมือนจริง
กับ 200,000 อ่ะก็คือแล้วเขาบอกว่าเอาไปก่อน
อืม
อ่า
แต่คือเจ้าอุ้มเนี่ยเขาบอกว่าถ้ารับมาเนี่ยมันเรื่องมันต้องเงียบแน่เลย
อื
อืม
ม
ไม่ได้หรอกแล้วคือเราเล่นเพื่อชาติเนี่ยเราเต็มที่
อืม
อืม
แล้วคุณบอกว่าจะให้ผมคือเรามาทวงสิทธิ์ของเราอะ
คือต้องเขาต้องพูดว่าเอออุ้มเขาพูดมาเออผมไม่ได้ร้องขอ
เราผิดตรงไหนอะ
อ่า
ในเมื่อคุณจะให้คุณต้องให้สิ
คุณต้องให้
อ่
อ่า
เพราะว่าตอนที่แบบพอบอลชนะทุกคนก็
า
happy คุณก็ได้หน้ากันไปทุกคน
ฮะ
อ่า
อันนี้ผมพูดเอง
อ่า เจ้าอุ้มไม่ได้กล่าวไว้
ไม่ได้กล่าวไว้
โอเค
นะ
ฮะไม่ได้กล่าวไว้
คือทุกคนก็ได้หน้าเอาไปโยนเนี่ยทุกคนผมออกไปออกรายการทีวีจัดงานล้วงงานเลี้ยงขึ้นไปร้องเพลง
เออ คือช่วงระหว่างช่วงซีเกมเรานับแค่ช่วงซีเกมนะ
ครับ
ครับ
ก็ผมก็สรุปมาคร่าวๆให้ว่ามันมีช่วงไหนบ้างที่เขาอัดฉีดอย่างตอนแรกเลยเนี่ยมันจะมีช่วงรอบแรกแมตช์แรกเนี่ยเราชนะติมอร์ไป
ครับ
3-1
เขาบอกจะให้ล้านหนึ่งว่ะ
ไอ้แมตช์นั้นยังไม่ให้เสียตังค์เปล่ามารอบมานัดที่2เลยแล้วกัน
อือหือ
บอกว่าเดี๋ยวนัดนี้นะถ้าชนะอินโดไปได้เนี่ยผมจะให้เลย 500,000 เจอ 500,000
เซิร์ฟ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 เป็นออเดิร์ฟไป
ปั๊บถล่มไปยับเลย 4-1
ฮะ
ผลงานเกินคาด
ฮะ
พอมานัดที่3ครับนัดนี้เจอพม่า
พม่า
ฮะ
บอกว่าอีก 500,000
อ่ะเป็น1 ล้าน
แต่ไม่ได้นี่เพราะว่าเสมอ
ไม่ได้เสมอ
อ่ะเสมออ่ะเหลือ500,000เท่าเดิม
แล้วพอมานัดที่เจอกัมพูชา
ฮะ
เสมอ 0-0 ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอมารอบรองชนะเลิศครับเจอสิงคโปร์จัดไป
1 ล้านได้
1 ล้าน
ฮะตกลงตอนนั้นพอชนะสิงคโปร์ปุ๊บ
1.5 ล้าน
ล้านห้า
1,500,000 บาทอยู่ในกระเป๋าทีมชาติไทยทั้งทีม
ใน 1.5 ล้านละแน่ๆแล้วพอมาถึงนัดชิงครับท่านได้กล่าวไว้ว่า
ฮะ
ถ้าชนะเมื่อไหร่แล้วก็เอาไปเลย5ล้าน
ครับ ฮะ
เว้ยก็ได้ไงชนะ
ได้
5 ล้าน
ฮะ
ก็เป็น6.5 ล้านแล้ว
เป็น 6.5 ล้าน
6.5 ล้าน
แล้วยังไง
แล้วยังไงได้ครบกันยัง
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วพอมีข่าวออกมาว่าจะอุ้มทวงเงินเนี่ยปุ๊บท่านออกมาพูดว่าไงนะฮะ
อ๋อเขาไม่รู้เรื่องบัญชี
ไม่รู้เรื่องบัญชี
นี่คือท่านแข็งแกร่งจริงตรงไหนรู้ครับ
ตรงไหนครับ <laughs> หู
หน้าเนี่ยแม่งแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยไม่เป็นไรโอ้โหสุดยอด้มาก
โอ ท่านแข็งแกร่งตั้งแต่ตอนเลือกตั้งแล้ว
ทำไมครับ
นั่นแหละก็ เรียกว่ามันไม่โปร่งใส
อ๋อ
ขนาดนั้นอ่ะก็ยังมาได้ขนาดเนี้ย
ฮะ
ยังอยู่ได้
ฮะ
ตั้งแต่สมัยนู้นอะไรแล้วอ่ะคือท่านชัชชาติเนี่ยเรียกว่าเป็นแค่เศษเล็บ
ถึงทุกวันนี้ เสร็จเล็บ
ของคุณเนี่ยแหละ
เหมือนประมาณว่าแจ็คไปเจอยักษ์อย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ยแล้วเงยหน้าสู้
อะไรเงี้ยจริงๆคิดว่าแน่แล้วจริงๆยังไม่หรอกครับ
ไม่ผมอยากให้คุณชัชชาติไปเจอกับวีวี่อีกทีหนึ่ง
นะ
ฮะ
ไปดวลกันตัวต่อตัวเอาผลงานมาวัดกัน
นะ โอ้
คุณว่าใครชนะ
ถ้าเอาผลงานมาวัดคุณอย่าถามผมเดี๋ยวว่าใครจะชนะ
นะ
ฮะคุณชัชชาติก็ต้องชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ผมว่าไม่อยู่ดีแหละ
นะ
นะ
ทั้งเรื่องผลงานทั้งเรื่องหน้าตาเนี่ย
ฮะ
คุณวีวี่เนี่ยดูดีกว่าแต่
ล่ะดูดีเลยเหรอ่ะ
เยอะไปเยอะ
ดูดีเลย
ใช้คำว่าดูดีเลย
ทุย แม่
ผมรู้แล้วเงินไปไหน
ฮะไปไหน
เงินไปไหนครับ
เงินที่ว่ายังไม่ออกเนี่ยที่อุ้มยังไม่ได้ตังค์เนี่ย
ครับ ฮะ
สำคัญประเด็นนี้
เงินไปไหน
ไปไหนครับ
เอาไปจ้างเฟอร์กี้ไงเอามาอบรมโค้ชที่ไทย
ไปไหน
อ๋อ
เฮ้ยจำนวนเงิน 15 ล้านอ่ะ
15ล้านบาท ใช่ครับคือ
15 ล้าน
ฮะ
อย่างที่ทราบวันนี้เฟอร์กี้เนี่ยคือเราเขาเรียกว่าล้างมือในอ่างทองคำแล้ว
ฮะ
แล้วเขาก็ เวลาว่างๆเนี่ยนอกจากจะไปดูทีมตัวเองสร้างความบันเทิงให้กับทีมอื่น
ฮะ
อะไรนะเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดเอนเตอร์เทนเมนต์
ไม่ทุกที่เลยตอนเนี้ย
โอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์ส
ไปเยือนก็ทำ
ไปดูทีมอื่นซะทีมตัวเองเนี่ยทีม
ปา
อ๋อ
เก่าสร้างความบันเทิงให้กับทีมอื่น เขาก็ยังรับจ็อบเป็นวิทยากรคือค่าจ้างค่าตัวเขาวันละ100,000
อ่าลอง อ่า
แสนปอนด์ก็
เฟอร์กี้ประกาศเลย
ไม่มาแล้ว
มึงเอากูไปเนี่ยมึงจ่ายเงินกูด้วยนะ
ไม่อาจจะบอกว่าจ่ายมัดจำก่อน 40% หรือ
ฮะ
60 อะไรเงี้ย
อ๋อ
พูดเสร็จแล้วจ่ายเพิ่ม
พูดเสร็จแล้วจ่าย
เออ
อ่ะ
เพิ่ม
ไม่คือกันด้วยเฮ้ยผมรับงานแล้วคุณต้องจ่ายห้ามเบี้ยว
เอาอย่างนี้เลยกันไหนๆก็จะพามาแล้ว ถ้าจะเอาให้ครบวงจรนะ
ครับ
ฮะ
ผมอยากจะให้พาฮาวเวิร์ดเว็บมาด้วย
ฮาวเวิร์ดเว็บ
ครับ
ผู้ตัดสินนะ
คุณจะเอาเข้ามาทำไม
คุณจะมาอบรมโค้ชอย่างเดียวมันไม่ได้
ฮะ
กรรมการเราก็ไม่ใช่ว่าโอเคเท่าไหร่
ครับ
อบรมกรรมการด้วย
ฮะ
และที่สำคัญถ้าเป็นไปได้
ฮะ
กรุณาเชิญเซฟแบตเตอร์มาด้วยฮะ
โอ้โหเอามาทำไมครับ
ฮะอบรมใคร
อบรมใครแล้วครับมีอยู่คนเดียวนะครับ
<laughs>
เอาให้มันรู้ไปเลยว่ามันจะได้แบบ3หน่วยโค้ชผู้ตัดสินฝ่ายบริหาร
อ่า
เอาให้มันครบ
โอเค
ไหนๆก็มาแล้วฮะยังไงสัปดาห์นี้พอปากหอมคอฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับ